โอ้โห กล่องปริศนาลงมาเมื่อกี้แบบโอ้โห เต็มแถวนะ ดอกนี้ super mega มา ห้าพันเก้าร้อย ไปเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีผู้ทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับสยามแปดห้าห้าของเจเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นนะคะทุกคนตอนนี้คือกลายเป็นเว็บประจำแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี เหมือนเดิมนะทุกคน เอาเป็นเกม Spirit Wonder นะคะเกมประตูผีนะคะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวสยามแปดห้าห้านะทุกคนใครอยากตามเจ้มาจวดจ้าดฟาดบึ้มนะคะโอ้เดี๋ยวเจ้จะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะผม หอบทุนมาไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ หนึ่งพัน นะมาลุ้นกันว่าเราจะปัวจะปังหรือเปล่านะคะยังไงน้องก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะน้องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะคะผม เกมนี้คือไม่มีการไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะอาศัยเล่นด้นสดอย่างเดียวนะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะมีสิทธิ์เข้าฟรีเกมหรือเปล่านะ scatter ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสามตัวหรือเปล่าหรือสี่ตัวน่าจะสี่ตัวนะคะค่อยได้หมุนฟรีเนาะ มาช่วงนี้เราได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นนะคะ save save ตัวเองนะคะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะไม่ใช่ว่าเจ๊จะเล่นได้ตลอดนะคะเจ๊ก็มีเสียบ้างนะทุกคนแต่ไม่ได้เอามาให้ทุกคนลงดูเนาะกลัวเสียหน้านั่นแหละ <laughs> มา ไปต่อไม่รอแล้วนะทุกคน ยังไม่เข้าฟรีเกมนะ คือเกมประตูผีเนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นหรอกนะทุกคนนานๆทีนะคะคือแบบ จะพูดว่ายังไงอะเกม พี จี มันเข้ามาแบบเร็วนะเกมใหม่น่ะแมคคานิวาลยังเทศเทศกาลหน้ากากยังเล่นไม่สุดเลยนะมีเกมใหม่เข้ามาแล้วนะทุกคนโอ้โห คือแบบปังมากนะช่วงนี้ พี จี เขาแบบอันดับหนึ่งเลยนะ มาแบบเป่งปังปังปูปัวเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็บวกมาประมาณเกือบเกือบ สามพัน แล้วนะ รู้สึกว่าอยากปรับ bet อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้มันแตกมาแล้วไงนะ bet เราเล่นเนี่ย bet หกสิบเราเล่นมันแตกเราก็ต้องปรับ bet นะเราปรับลดก็ได้เพิ่มก็ได้นะอันนี้ก็เป็น step ของที่เจ้เล่นอยู่แล้วนะคะไม่รู้ว่า ทุกคนว่ายังไงเนาะ มา อย่าลืมกดติดตามเจ้ไว้ด้วยนะเผื่อเจ้ลงคลิปไหนจะไม่ได้พลาดนะคะทุกคนมาตอนนี้เจ้ก็ปรับ bet มาเป็น bet หนึ่งร้อยแล้วนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนในทีเฮ้อ ช่วงนี้ยิ่งร้อนๆอยู่ <laughs> มา พอได้ค่าข้าวนะคะทุกคน โบนัสวันนี้ยังไม่แตกเลยปกติแตกเร็วจะตายนะทุกคน มา อือหืออ่า ดอกนี้กำลังมาแล้วทุกคน มาดิ ดอกนี้ ขอตัวแพงๆสักดอกดี โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรนะ สามพันหกร้อย อยู่นะ ตัวไม่แพงก็แตกได้นะทุกคน สงสัยวันนี้จะแตกนอกฟรีเกมนะเนี่ย รู้สึกนะคะ มาดิ จริงๆด้วยนะทุกคน โอ้โห ฟาดมาเท่าไหร่เนี่ย super mega มา ห้าพันเก้าร้อยสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะทุกคน โอ้โห แตกนอกฟรีเกมจริงๆด้วยนะคะ โอเคครับผม บวกมาเกือบๆ เจ็ดพัน เลยทีเดียวเนาะ ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคน เวลาเราได้เราต้องรู้จักพอเนาะ สยามแปดห้าห้าของเรานะทุกคนมาแรงในกระแสตอนนี้ ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อ สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย